สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีอีกครั้งนะคะ กับมะรุมนะคะ ต้นมะรุมพาเพื่อนๆมาดูต้นมะรุมต้นนี้นะคะ มันเป็นต้นใหญ่ๆนะคะ ต้นใหญ่แล้วก็ตัดนะคะ ตัด ตัดแล้วก็ได้กินยอดนะคะเพื่อนๆต้นเขาสูงใหญ่เวลากินก็กินยากนะคะ กินผลกินดอกกินยอดนะคะ ก็ตัดนะคะ แล้วก็ขวางหน้าบ้านนะคะแต่นี้ก็ต้นไม้เยอะนะคะเพื่อน เราก็จะมาไฟๆ เก็บยอดนะคะ เก็บยอดมะรุมไปลวกนะคะ ไปนึ่งมะรุมนะคะ พาเพื่อนมาดูอีกว่าต้นมีอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นสูงๆนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนขยับไปดูนะคะ ต้นนี้ก็จะ โดนตัดนะคะ โดนตัดแล้วก็เหลืออีกต้นหนึ่ง นี่สูงไหมเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆมาดูนะคะ สูงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะแปดต้นแปดลำสูงๆนะคะ เป็นฟืนได้นะคะ ประโยชน์นะคะ ประโยชน์ก็ตัดเป็นฟืน แล้วก็ตรงพุ่มเขาก็จะอ่าเก็บยอดนะคะ เก็บยอดไปลวกนะคะ ไปต้มนะคะ นี่ต้นสูงๆนะคะ เวลาเขาเป็นผลก็จะตัดลงมานะคะ เพื่อนๆเอาเอาไม้สาวหมิ่นนะ ผลมะรุมนะคะ มะรุมเป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยามากมาย โดยส่วนต่างๆของต้นมะรุมสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างหลายชนิด เช่น ใบใช้รักษาแผล แก้ไข้ขับปัสสาวะ ดอกใช้เป็นยาบำรุง ขับปัสสาวะ แก้ไข้ ฝักใช้แก้ไข้นะคะ ลดความดันโลหิต เมล็ดใช้แก้ปวดตามข้อ แก้ไข้ ส่วนรากใช้แก้บวมนะคะ ลดบวม บำรุงธาตุไฟ รักษาโรคหัวใจและข้อนะคะ นอกจากนี้มะรุมยังมีฤทธิ์ความดันโลหิตนะคะ ลดความดันโลหิต ลดระดับไขมันในเลือดนะคะ ลดน้ำตาลในเลือด และช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ เพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาดูนะคะ มะรุมต้นสูงๆนี้นะคะ พอเรามาเก็บเราก็เก็บแต่ยอดต่ำๆเขานะคะ สูงๆก็จะเป็นผล เป็นดอกนะคะ ออกดอกออกผล นี่ตัดลงหลายครั้งแล้วนะคะ หลายครั้งก็จะ อ่าออกยอดออกมานะคะ ให้เราได้เก็บ เก็บไปกินนะคะ เก็บไปลวกบำรุงร่างกายนะคะ บำรุงธาตุ ลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ดอกเขาก็จะเป็นดอกแบบนี้นะคะ ต้นสูงนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ต้นเล็กๆนะคะ เวลา ซื้อมาปลูกก็จะต้นเล็กๆ เวลาเขาสูงขึ้นมาก็ตัดประโยชน์ก็เป็นฟืนนะคะ เป็นฟืนได้แล้วก็มีสรรพคุณนะคะ กินได้มีสรรพคุณทางยานะคะ มะรุม ค่ะต้นมะรุมพบกันคลิปต่อไปนะคะนำสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ พี่ Sri มีสาระสวัสดีค่ะ